สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนค่ะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสด สถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านตรงกับสถานะใดท่านก็รับชมรับฟังให้ตรงกับสถานะนั้นของท่านได้นะคะ หรือว่าท่านใดมีหลายสถานะท่านก็รับชมรับฟังแต่ละหัวข้อได้นะคะค่ะฟ้าก็ทำนาย ช้าอีกแล้วนะคะก็ขอทำนายให้ในช่วง วันที่ 19 กันยายน 2566 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ทำนายให้ทีเดียวเลยนะคะ ทุกครั้งนะคะที่ฟ้าจะทำนาย ดวงความรักชาวราศีเมถุนนะคะ แต่ละหัวข้อแต่ละคำถามฟ้าจะขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ขอให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อแต่ละคำถามของคุณชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ให้ออกมาได้ใกล้เคียง แล้วก็ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานชาวโสดราศีเมถุนช่วงวันที่ 19 กันยายน 2566 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีเมถุน ช่วงวันที่ 19 กันยายน 2566 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัว ชาวราศีเมถุน ช่วงวันที่ 19 กันยายน 2566 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ขอพลังงานค่ะ ค่ะมาดูทิศทางพลังงานชาวโสดนะคะชาวราศีเมถุนนะในช่วงวันที่ 19 กันยายน 256 ถึง 31 ตุลาคม 256 นะคะมีพลังงานในรูปแบบใดบ้างพลังงานโดยรวมนะคะก็จะต้องมีหลายรูปแบบอารมณ์พลังงานชาวโสดนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็รวมถึงท่านที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจีบจะมีลักษณะในรูปแบบใดเป็นไกด์ไลน์ให้เนาะก็ลองดูจะเสน่ห์ดีไหมนะคะในช่วงนี้มาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ The Devil นะคะ คุณได้พลังงาน The Towers นะคะ คุณได้พลังงาน The Fool เป็นพลังงานที่ชาวโสดหลายๆท่านหลายพลังงานชาวโสดนะ เพิ่งตัดจบจากออกแยกเลิกลาไม่เอาแล้วพอละนะ บางท่านก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจนะ เหมือนพลังงาน The Fool อะแบบโหแบบ ออกจบจากเลิกกับพันธการความรักความสัมพันธ์ทุกรูปแบบมานะ บางท่านนี่ต้องบอกเลยว่าแบบ เหมือนความรักความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรอารมณ์แบบนั้นเลยนะ แบบเป็นทุกข์มากกว่าความสุขอะแล้วท่านเหมือน The Fool เลยนะแบบพอปล่อยจบจากเลิกแยกแล้วอะไรแล้ว คือไม่ได้วนลูปหรือทุกข์หรือเศร้าหรืออะไรแต่อย่างใดเลยนะกลับมีความรู้สึกเบิกบานเหมือนพลังงาน The Fool เลย พลังงานชาวโสดหลาย ๆ ท่านที่เพิ่งตัดจบความสัมพันธ์มาในทุกรูปแบบไม่ว่าคุณจะตัดจบพลังงานในรูปแบบใดก็ตามแต่รักเราสองสามคน หรือแบบ ไม่ชัดเจนทักทีนะบางท่านก็หย่าร้างก็มีด้วยนะแยกทางเลิกอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วนะแต่คุณตัวตนของคุณในช่วงนี้หลายท่านที่หลายๆพลังงานที่ตัดจบพลังงานความรักสัมพันธ์ที่ฟ้าพูดมาเมื่อสักครู่เนาะจะเหมือน The Fool เลยนะอารมณ์พลังงานแบบพลังงานบวกแบบนี้เลยค่ะก็คือแบบเยียวยาหัวจิตหัวใจนะไปเที่ยวไป hang out กับเพื่อนไปช้อปปิ้งไปดูหนังไปทำอะไรให้มีความสุขอะโฟกัสที่งานที่เงินที่ตนเองแล้วก็ครอบครัวของคุณนั่นเองในช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้จะไม่วน loop นะจะไม่วน loop กับ ความทุกข์ความเศร้าที่จบจากเลิกแยกมาต้องบอกก่อนนะทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้เพราะบางท่านบางพลังงานบางเกณฑ์ตาหรือราศีบางท่านที่อ่อนไหวอะเนาะพอจบจากแยกเจอพลังงานหนักๆนี้นะก็จะวนลูปเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คุณชาวราศีมิถุนหลายๆท่านหลายพลังงานคุณจะมีพลังงานอารมณ์พลังงานความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนี่แหละค่ะคือพลังงานบวกนะคะก็ นะทำแบบนี้ถูกต้องแล้วนะก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีแบบนี้แหละค่ะสวยสดหล่อ สวยสมวัยหล่อสมวัยนะไม่ว่าคุณจะอยู่รูปร่างบุคลิกสีผิวใดก็ตามแต่เราสามารถดูแลตัวเองได้นะดึงดูดมีออร่าดึงดูดนะเพศตรงข้ามเข้ามาอ้อยมาจีบคุณขอให้เชื่อพลังงานความรักที่ดีมีแน่นอนนะคะนะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวโสดบางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานนะก็มีอารมณ์เนี่ยคุณได้พลังงาน The Star นะฮะมีชาวโสดหลายท่านหลายพลังงานก็แบบ เจอคนเข้ามาอ้อยมาจีบก็ยังไม่ใช่ทีเลยคุยกับคนนี้ก็ไม่ใช่คุยกับคนนี้ก็ไม่ใช่ไอคนที่เราไปชอบก็ดันมีเจ้าเข้าเจ้าของเนาะไอคนที่เราไม่ได้ชอบก็ดันแบบ เข้ามาอ้อยมาจีบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมักจะเจอในรูปแบบนี้นะคะจึงมีพลังงานเหมือน The Star ที่อารมณ์งานชาวโสดหลายๆท่านหลายพลังงานที่ยังคงโสดอยู่เจอใครเข้ามาคุยก็อย่างที่ฟ้าบอกก็ยังไม่ถูกใจเนาะก็อยากจะมีความรักที่สมหวังกับเขาบ้าง ถามว่าพลังงาน The Star นะ โปรไฟล์ของคุณชาวราศีเมถุนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในแอปใดก็ตามแต่ในโลกโซเชียลออนไลน์นะโปรไฟล์ของคุณในโลกออนไลน์นะคะจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาให้ได้เรียนรู้นะคะมาอ้อยมาจีบคุณแต่ก็ขอให้สแกนกรรมให้ดีนะคะช่วงนี้สแกมเมอร์ก็เยอะนิดหนึ่งนะคะแต่ฟ้าเชื่ออยู่แล้วนะคะพลังงาน ชาวโสดเมถุนหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างนะคะมีตรรกะความคิดหัวใจในช่วงนี้คือตรรกะความคิดหัวใจคือจะสมดุลการทำให้ จะเลือกคบใครเนี่ยใช้ความคิดเหตุผลหัวใจพร้อมกันอ่ะไม่ใช้ความรู้สึกหรือความชอบหรือหลงอะไรเงี้ยไม่มีนะคะในช่วงนี้จะดีนิดนึงค่ะคุณได้พลังงาน Four of Wands นะคะคุณได้พลังงาน The Lover แน่นอนค่ะคุณจะได้เรียนรู้สานสัมพันธ์กับใครสักคนในช่วงนี้อย่างแน่นอนเจอกันปุ๊บถูกตาต้องใจหลายๆคู่หลาย ขอโทษค่ะหลายๆพลังงานหลายๆดวงชะตาเป็นในรูปแบบนี้ขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะคุณจะได้เริ่มต้นอย่างแน่นอนนะคะเขาหรือเธอนั้นเมื่อเจอแล้วจะถูกตาต้องใจกันมากเลยทีเดียวนะคะนะพลังงานเด่นชัดเจนคุณได้พลัง King of Pentacles เขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างมีฐานะดีด้วยก็จะมีคนที่มีฐานะดีเข้ามาอ้อยมาจีบคุณชาวราศีเมถุนด้วยเช่นกันว้าวมากๆเลยนะคะ คุณได้พลัง The Moon นะคะก็ขอให้ระวังว่าจะมีคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของมาอ้อยมาจีบคุณชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเสน่ห์ดีเหมือนกันนะคะถึงไม่ได้ฮอตปังปุริเย่มากแต่ก็เสน่ห์ดีจึงทำให้มี คนลักษณะที่แบบมีเจ้าเข้าเจ้าของมาอ้อยมาจีบคุณมาหลงเสน่ห์คุณในช่วงนี้นะคะขอให้สมหวังทุกท่านนะคะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะมีทุกคลิปเป็น guideline ให้กับชาวโสดราศีเมถุนนะคะในช่วงวันที่ 19 กันยายน 256 ถึง 31 ตุลาคม 256 เป็นอย่างไรกันบ้างขอโทษนะคะ นะแล้วก็เป็น guideline ให้ฟ้าดึงรูปลักษณะสีผิวรูปร่างสีผิวฟ้าดึงให้จากไพ่ Taurus นะคะ รูปร่างอวบขาวนะคะอวบขาวสันทัดนิดนึงนะคะ รูปร่างขาวบางขาวบางกลางถึงสันทัดนะคะหุ่นดีคนนี้หุ่นดี อวบค้ำอวบค้ำสันทัดนิดนึงนะคะ ก็ดูเอานะคุณชอบแบบไหนนะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเป็น guideline ให้นะ บุคลิกลักษณะนิสัยฟ้าดึงมาให้เพิ่มเติมจากไพ่ Love Towers นะคะเรามาดูกันเลยนะคุณได้พลัง Knight of Wands นะเขาหรือเธอคนนี้เป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาคุณก็ได้นะคะทำงานเจอกันก็ได้เดินทางเจอกันก็ได้นะคะ แต่งตัวดูดีนะคะคนนี้มี พลังงานของชาวธาตุไฟสูงนะคะอาจจะเป็นหนุ่มเมษนะหนุ่มสิงห์หนุ่มธนูก็ได้นะคะนะแล้วก็ทำงานเก่งคล่องคนนี้นะแต่งตัวดูดีมีเสน่ห์ในตัวเพศตรงข้ามสูงที่ฟ้าพูดเมื่อสักครู่เนาะก็จะดึงดูดต่อสายตาคุณเช่นกันนะคะคุณชาวราศีเมถุนนะคุณก็ดูเอาแต่คนนี้ชอบเดินทางนะเดินทางบ่อยนะคะ ทำงานแบบต้องไปนู่นไปนี่อะไรนะคุณชอบลักษณะแบบก็ลองดูนะคะลักษณะแบบ Page of Swords เขาหรือเธอคนนั้นก็จะดูอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะหรือว่าถ้าอายุเท่ากันกับคุณก็จะดูอ่อนเยาว์กว่าคุณนะคะเป็นคนชัดเจนตรงๆถ้าเขาชอบเขาก็บอกว่าชอบอะไรเขาจีบเขาก็จีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดๆแต่เป็นคนจริงใจชัดเจนนะคะคนนี้ คุณได้พลัง Knight of Pentacles นะคะเขาหรือเธอคนนี้อาจจะทำงานการเงินทุกรูปแบบนะคะการบัญชีนะคะแล้วคนนี้เป็นคนชอบความรักความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปแบบเสมอต้นเสมอปลายแต่งตัวดูดีภูมิฐานนะคะนะก็ ถ้ามาอ้อยมาจีบก็คำว่าเสมอต้นเสมอปลายหมายความว่าถ้าเขาคุยกับคุณนะ แลกไลน์แลก แชทเชิดอะไรกันเงี้ยนะ ก็จะแชทเช้าแชทเที่ยงแชทเย็นจะไม่หายไปไหนนะ เนี่ยความรักสัมพันธ์แบบเนี้ยเสมอต้นเสมอปลายนะคะก็ค่อนข้างที่แบบอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องได้เหมือนกันคนคนนี้นะคะก็ลองดูว่าถูกจริตกับคุณชาวโสดราศีเมถุนไหมเนาะก็ขอให้ทุกพลังงานชาวโสดราศีเมถุนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้วงช่วงอารมณ์ความรู้สึกใดก็ตามแต่ นะคะก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่ตรงใจได้สานสัมพันธ์ได้เรียนรู้นะคะนะขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะคุณชาวโสดหลายๆท่านนะก็เสน่ห์ดีนะคะก็จะมีคนมีฐานะดีมาอ้อยมาจีบด้วยว้าวมากๆเลยก็ขอให้สมหวังทุกท่านทุกพลังงานก็ขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งด้วยนะคะและแต่ดวงและแต่บุญพลังงานเนาะขอให้สมหวังทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีเมถุนนะคะ ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนเนอะเรามาดูทิศทางพลังงานของคุณกันนะคะ ในช่วงวันที่ 19 กันยายน 2566 ถึง 31 ตุลาคม 256 เป็นอย่างไรกันบ้างเนอะมาดูกันเลยนะคะก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็พลังงานท่านใดที่ดีเราคอยดิ้งขึ้นไปนะคะ คุณได้พลังงาน Queen of Cups นะคะ คุณได้พลังงานNine of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Page of Cups นะคะ ฟ้าเปิดไพ่เพิ่มนะคะ Nine of Swords ฟ้าเปิดเป็น Page of Cups นะคะ แล้วก็พลังงานได้ Judgment นะคะNine of Swords เป็นเปิดไพ่เพิ่มเป็น Page of Cups นะคะ แล้วก็ Judgment คือพลังงานความรักความสัมพันธ์ตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ หลายท่านหลายพลังงานเนาะ มีความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนเนาะ แต่มีความบางครั้งเนี่ยคือคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ มีนอยกันนะ อารมณ์แบบเหมือนมีนอยกันนิดนึง ถามว่าชอบกันไหมคุณทั้งคู่ชอบกันนะคะ ถูกใจกัน แต่บางครั้งเนี่ยเหมือนสื่อสารคนละทิศคนละทางพูดซ้ายไปขวามีความเข้าใจไม่ค่อยตรงกัน ทัศนคติอาจจะ พูดปุ๊บแล้วก็ ทำให้เป็นปัญหาเป็นอารมณ์นอยกันเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้ ถามว่าทำไมเนอะพลังงานเหมือนมีหลายคู่หลายท่านหลายพลังงานอายุต่างกันด้วยนะคะนะบางท่านก็อยู่ไกลกันมากยิ่งไกลกันก็ยิ่งทำให้ไม่เข้าใจกันอีกนะไกลนี้บางท่านนี่ก็ต่างถิ่นต่างแดนหรือก็มีนะคะ แต่ถึงกระนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ฟ้าอ่านมาในรูปแบบนี้นะคะ ฟ้าสรุปให้ตามพลังงานหน้าไพ่คุณทั้งคู่ชอบกันทั้งคู่นะคะ ต่างคนต่างเขาก็มองคุณอบอุ่น คุณก็มองเขาน่ารักกุบกิบแต่ มีปัญหาในเรื่องของ ทัศนคติคำพูด นะคะการพูดคุยกันแค่นั้นเองเพียงเล็กน้อยไม่ได้เป็นปัญหามาก จึงทำให้มีความวิตกกังวลเหมือนพลังงานก้าวดาบนี้คือค่ำกลางคืนก็เครียดนอนไม่หลับอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือคู่คุณเขาส่งพลังงานมาว่าฉันนอนไม่ค่อยหลับเลยเหมือนปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองสังเกตพลังงานเนาะว่าเป็นทางคุณหรือทางคู่ของคุณเขาเท่านั้นแต่ดูจากพลังงานนะน่าจะเป็นคนที่คุณชาวราศีเมถุนคบพูดคุยอยู่หรือเปล่าคะอาจจะกังวลในเรื่องนี้เลยเครียดเลยนอนไม่หลับนะ <laughs> ลองสังเกตพลังงานเนาะ พลังงาน judgment ขึ้นนะคุณทั้งคู่เนี่ยเห็นไหมล่ะคะก็คือถูกใจชอบกันเหมือนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเพิ่งรู้จักกันนะเพิ่งเริ่มต้นพบพูดคุยกันเอ๊ะทำไมเราถึงได้แบบเหมือนคนคุ้นเคยเหมือนเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาก่อนนะคะพลังงาน judgment ก็เหมือนคล้ายๆแบบ เหมือนเคยทำบุญร่วมกันมาอารมณ์แบบเหมือนคู่รักในอดีตชาตินะคะแต่พลังงานแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะคบกันได้ยาวนานไปจนถึงไหนไหนขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่ด้วยหนึ่งแล้วก็สองก็คือบุญทำกรรมแต่งด้วยนะคะช่องฟ้าจะไม่พูดว่าโอ้โหพลังงานคู่รักในอดีตชาติจะคบกันยาวนานไหมไม่ใช่นะคะบางท่านหลายท่านหลายพลังงานอาจจะมีคู่ที่เคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาหลายคู่ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูก่อนนะคะถ้าหากคู่ของคุณเขาเธอคนนี้เพิ่งเริ่มต้นคบคุยกันนะคะแล้วพลังงานได้ judgment และยังคงเป็น judgment ไปต่อยืนยาวนี่ก็แสดงว่าเป็นคู่ของคุณที่คุณรอคอยเคยทำบุญร่วมกันมานานแสนนานแต่ถ้าเขาหรือเธอคนนี้ได้เข้ามาได้เรียนรู้พลังงาน judgment อาจจะเรียนรู้กัน 6-7 เดือนหรือปีหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของคุณทั้งคู่นะคะ ก็อยากให้เข้าใจในเรื่องของพลังงาน judgment ด้วยนะคะ ถึงคุณจะมีอารมณ์เหมือนเคยทำบุญร่วมกันมาเลย แน่นอนล่ะค่ะ ก็ขึ้นอยู่คุณทั้งคู่ว่าทำกัน ก็สังเกตพลังงานว่าทำกันนานมากน้อยเพียงใดนะก็ เวลาถ้าหมดลงก็คือเราจะต้อง ได้มีเหตุต้องเลิกกันต้องจากกันโดยทั่วไปเนี่ยนะไม่ได้หมายถึงจากไปทางสิ้นนะคะคือจากตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ยค่ะจากเป็นอย่างเงี้ยแหละนะคะ <laughs> นะก็ถ้าเป็นคู่กันยาวนานก็จะอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ ก็ พลังงานเป็นในรูปแบบนี้ก็ท่านใดที่เข้ารับชมรับฟังนะคะ ก็ไปปรับสมดุลพลังงานเนาะท่านใดที่มีอารมณ์ใกล้เคียงในรูปแบบนี้คิดวิตกกังวลก็ค่อยๆ ปรับทัศนคติเข้าหากันเพราะต่างคนต่าง ก็ถูกใจกันทั้งคู่ผูกจิตผูกใจกันนะมีบุญสัมพันธ์กันด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ได้เรียนรู้สานสัมพันธ์อารมณ์รวยกันไปเผื่อสักวันหนึ่งคำว่า judgment ของคุณ อาจจะ เป็นคนที่ใช่ของคุณ ยาวไปเลยก็ได้นะคะ ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกันนะคะ 3-4-5 เดือนแล้วนะคะ ความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงนี้อารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูพลังงานกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน Page of Wands นะคะ คุณได้พลังงาน The Empress นะคะ คุณได้พลังงาน The Hierophant โอ้โห เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลย แทบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะเนี่ยเนาะ เป็นพลังงานที่คุณมี passion นะคะ คุณคบรู้จักกันไวในช่วงแรกเนาะตอนนี้ 3-4-5 เดือนก็มีความรู้สึกว่า โอ้ทำไมยังรู้สึกแบบ ยังคือแบบ อยากความรู้สึกไวในรูปแบบนี้ นอกจากถูกใจคบกันไว ใช่กันไวใจตรงกันไวแล้ว ความรู้สึกคุณทั้งคู่ก็ได้ที่อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ชัดเจนและเป็นแฟนกัน ก็คือมีความเร็วอยากให้รวดเร็วนั่นเอง อาจจะเป็นคู่ของคุณเข้าเธอกัน คู่ของคุณเข้าเธอคนนั้นก็ได้ที่อยากจะ ให้คุณชาวราศีเมถุนเนี่ยนะจับมือชัดเจนอยากเขาเป็นแฟนกันนะถึงจะรู้จักกัน 3-4-5 เดือนแต่ก็ไม่เป็นไรฉันหัวใจแบบอยากรวดเร็วละอะไรเงี้ยหรือจะเป็นตัวคุณชาวราศีเมถุนก็ได้นะที่แบบดีต่อใจสักขนาดนี้ก็อยากจะรวบรัดอยากจะเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยนะพลังงานทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้นะคะThe Hierophant นะคะหลายท่านหลายพลังงานนะเป็นพลังงานโดยรวมนะต้องบอกก่อนบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานไม่ว่าคุณจะศาสนาใดก็ตามแต่คุณขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ว่าถ้ารักครั้งนี้ใช่ดี ใช่เขาหรือเธอใช่ ทำบุญทำอะไร ร่วมกันมานะคือถ้าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนดีด้วยนะอะไรเงี้ยก็ขอให้ได้ไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ดีต่อใจก็ขอให้ผลักออกหลายท่านหลายพลังงานจะมีพลังงานในรูปแบบนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณเข้านั้นไปขอหรือตัวคุณเองขอก็ได้นะคะก็สลับพลังงานกันได้ดูเอานะคะก็หลายท่านหลายพลังงานก็อายุต่างกันก็มีด้วยนะคะแล้วบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานก็ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกันก็มีนะคะถึงกระนั้นก็ไม่เป็นอุปสรรคเลยคุณทั้งคู่อยากตกลงชัดเจน ปรับทัศนคติพูดคุยว่า เป็นแฟนกันไหม คุณทั้งคู่จะมีพลังงานในรูปแบบนี้ นะคะพลังงานในช่วงนี้ดีมากๆคุณทั้งคู่จะคิด อาจจะเป็นคุณทั้งคู่คิดด้วยกันก็ได้ว่าเราชัดเจนจับมือตกลงเป็นแฟนกันไหม บอกเลยนะคะ 80% คือเป็นแฟนกันชัดเจนตกลง มากๆเลย 80% อีก 20% ก็ มีความสมดุลปรับทัศนคติมีความเข้าอกเข้าใจกันมากท่านใดที่ไม่เคยเปิดเผยเพื่อนหรือครอบครัวได้รับรู้ในช่วงนี้ก็จะได้มีโอกาสที่ดีเปิดเผยให้คู่ในครอบครัวได้รับรู้ถึงแม้ว่าบางท่านที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลกันไม่ได้บินมาเจอก็จะวิดีโอคอลนะให้เห็นหน้าครอบครัวอะไรเนี่ยทั้งฝ่ายได้มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีความเชื่อใจมั่นใจกันนั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกพลังงานนะคะในคู่ในความสัมพันธ์รักษาสมดุลเลเวลแบบนี้ไปเรื่อยๆจนไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและยั่งยืนมากๆนะคะอย่าลืมนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วน 80% ที่ชัดเจนเป็นแฟนหรือ 20% ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์มากๆเป็นพลังงานที่ดีใน ทุกท่านเลยนะคะ ค่ะพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงวันที่ 19 กันยายน 256 ถึง 31 ตุลาคม 256 เป็นอย่างไรสำหรับท่านที่คบกัน 6-7 เดือนจะปีแล้วนะคะเรามาดูที่ทางพลังงานของคุณกันนะคะท่านใดที่ดีและขอให้ดีขึ้นไปนะถ้าคู่ความสัมพันธ์ท่านใดนะเป็นพลังงานโดยรวมต้องบอกก่อนนะคะ คุณได้พลังงาน The Hangman The Hangman ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Death นะคะอย่าเพิ่งตกใจเปิดไพ่เพิ่มเป็น Ten of Cups นะคะ นะคะคุณได้พลังงาน The Hangman Death และเปิดไพ่The Hangman เปิดไพ่เพิ่มเป็น Death แล้วก็ Ten of Cups นะคะแล้วคุณก็ได้พลังงาน Four of Cups นะคะ Four of Cups เปิดไพ่เพิ่มเป็น Seven of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Two of Swords นะคะ Two of Swords ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Ten of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานที่นะคะ หลายคู่หลายพลังงานหลายท่านเนาะ มีการแบบพลังงานที่เหมือน The Hangman ห้อยหัวค่ำคืนเครียดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวลองสังเกตพลังงานว่าเป็นตัวคุณชาวราศีเมถุนไหมหรือพลังงานคู่ของคุณเขานั้นส่งพลังงานมาว่าบางทีฉันรู้สึกเวียนหัวนอนไม่หลับหรืออะไรก็ตามแต่ส่งพลังงานมาก็อาจจะเป็นคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นก็ได้ที่เครียดวิตกกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูพลังงานคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นว่าคิดเหมือนคุณไหมเนาะ นะเนี่ยแล้ว Death นะเปิดไพ่มาเป็น Death แล้วก็ Ten of Cups ถามว่าคืออย่างไรคือเขาคิดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หนักมากคือแบบ ต้องบอกก่อนว่าเขาอยากชัดเจนอยากให้ความรักความสัมพันธ์ คุณทั้งคู่ก็ได้นะตัวคุณเองก็อยากจะคิดว่าอยากชัดเจนนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ว่ามีคำว่าแต่ก็คือแบบด้วยระยะทางด้วยบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานเนาะอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะหรือว่า อยู่แอเรียเดียวกันไม่ค่อยได้เจอกันเท่าที่ควรยุ่งเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเงี้ยต้องไปทำงานไปเรียนไปอะไรหรือบางท่านอยู่คนละอำเภอหรือคนละจังหวัดนะมีความที่แบบไม่ค่อยได้เจอกันเท่าที่ควรจึงทำให้มีความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้จึงมีคำว่า อยากตัดจบแล้วก็อยากจะ ใช้ชีวิตคู่เป็นแฟนกันนะมีทั้ง Ten of Cups แล้วก็ถอดไพ่เพิ่มเป็น Ten of Pentacles Two of Swords แล้วก็เป็น Ten of Pentacles เห็นไหมคะ ก็คือพลังงานไพ่มีทั้ง Ten of Cups แล้วก็ Ten of Pentacles นะคะต่อจากไพ่ที่เปิดเพิ่มมาก็สื่อให้เห็นว่า ในช่วงนี้คุณมีความวิตกกังวลอยากสองจิตสองใจว่าจะคุยยังไงแบบให้ตัดจบกับความไม่ชัดเจนเนี้ยแล้วก็ มี Seven of Cups ด้วยนะคะเนี่ยนั่งกอดอกกันเลยทีเดียวมีใครคนใดคนหนึ่งคิดหรือคุณทั้งคู่คิดว่าเอ้ย เรามาเลือกกันไหมทิ้งช้อยแล้วเลือกกันแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดเผยครอบครัวได้รับรู้ก็จะมีโอกาสเปิดเผยด้วยทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยนะที่คุณทั้งห้อยหัวแล้วก็คิดอย่างเงี้ยพลังงานคุณทั้งคู่ก็ได้เนาะ ก็เหมือนกับว่าคุณจะ อยากชัดเจนกันนั่นเองแต่ปัญหาคุณทั้งคู่แค่เรื่องของที่ดูเนี่ยนะคะเรื่องของระยะทางแล้วก็เรื่องของช้อยต่างคนต่างยังมีคนคุยอยู่นะคะบางท่านหลายคู่หลายพลังงานยังมีคนคุยอยู่ยังไม่ได้ทิ้งช้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคุยกันหนึ่งนะคะพลังงานที่หนึ่งก็ ข้อที่หนึ่งนะคะคุณจะตัดจบคุยถึงว่าเราจะเลือกกันไหมนะคะแล้วก็ข้อที่2นะคะก็จะตัดจบกับ ไม่ชัดเจนพลังงานทุกอย่างไม่ชัดเจนคลุมเครือให้เข้าใจและชัดเจนกันมากขึ้นและหลายท่านหลายพลังงานตกลงเป็นแฟนกันด้วยมีพลังงานในรูปแบบนี้เลยนะคะก็ขึ้นอยู่กับท่านทั้งคู่ว่าพลังงานท่านคบกัน พร้อมมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับหลายๆท่านหลายคู่หลายพลังงานก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะตกลงเป็นแฟนกันหมดเนาะก็ขึ้นอยู่กับบางคู่บางท่านแต่ฟ้าให้ไปเลย 70% เป็นแฟนกันนะเมื่อเคลียร์หมดแล้ว 30% ก็ยังต้องดูอีกนิดหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูพลังงานคู่คุณเขาเธอคนนั้นเขาคิดอย่างไรกับคุณเนาะคุณชาวราศีเมถุนนะคะ เขาได้พลังงาน The Magician นะคะเอ้ยขอโทษค่ะ The Hangman เอาพลังงานเหมือนคุณเลยนะห้อยหัวแสดงว่าคุณเขานั้นส่งพลังงานเหมือนกันนะคะถอดไพ่เพิ่มเป็น Temperance เขาก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สมหวังเขาขอพรเหมือนกันนะเนาะเนี่ยเขาอยากให้คุณอะเป็นแฟนกับเขาเหมือนกันเนี่ยเขาได้พลัง The High Priestess เขาก็มองคุณชาวราศีเมถุนเนี่ยบางครั้งก็น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยบางครั้งเดี๋ยวก็รักบางครั้งเดี๋ยวก็หวานบางครั้งเดี๋ยวก็เกลี้ยกล่อมบางทีก็เงียบไฟบางทีก็พูดคุยเยอะอะไรเงี้ยนะอารมณ์ขึ้นลงแต่เขาก็หลงเสน่ห์คุณเนี่ย Wheel of Fortune นะคะหลายท่านหลายพลังงานไกลกันเนาะอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สมหวังค่ะเนี่ยได้พลังงาน The Chariot นะคะแล้วก็ได้พลังงาน The Star ค่ะเขาคิดเหมือนกันเลยอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สมหวัง ก็อย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะทุกท่านทุกพลังงานใจตรงกันหลายๆคู่หลายพลังงานใจตรงกันคุณจะได้มีโอกาสสมหวังนะคะ 70% อีก 30% ก็รอดูก่อนขอให้สมหวังทุกท่านทุกพลังงานนะคะ ค่ะพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัวคุณชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงวันที่ 19 กันยายน 256 ถึง 31 ตุลาคม 256 เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าก็พูดทุกคลิปนะคะ พลังงานคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะนะเรามาดูกันเลยคุณได้พลังงาน Three of Wands นะคะ คุณได้พลังงาน Five of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Seven of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน Queen of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Five of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานที่บอกเลยนะคะ หลายคู่หลายพลังงานหลายท่านนะ อารมณ์พลังงานแบบบางคู่บางเกณฑ์ตามบางพลังงานเนาะ7วันเจอที15 วันเจอทีนะ บางท่านนี่20 วัน บางท่านเป็นเดือนนะ จึงทำให้ในช่วงนี้ นะมีการรอคอย Three of Wands นะรอคอยเพื่อที่จะมาพูดคุยกันเคลียร์กันนะในเรื่องของปัญหาต่างๆ จุกจิกในคู่ในครอบครัวที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทำไมนะเพราะว่าไกลด้วยความไกลในเรื่องของบางท่านเนี่ย ที่มีความไกลด้วยเรื่องงานต้องไปทำงานไปทำธุรกิจไปอะไรเงี้ยต้องเดินทางบ่อยอะไรเงี้ยจึงทำให้บางครั้งเนี่ย อาจจะเจรจาสื่อสารเนี่ยไปมีโก้ใส่กันนะอ๋อช่วงนี้จะแบบเหมือนพ่อแง่แม่งอนอารมณ์แบบ Five of Pentacles เหมือนพ่อแง่แม่งอนอ่ะเหมือนตึงๆอะนะอาจจะเป็นตัวคุณไหมที่ชอบแบบ ชอบดุชอบ พูดแบบ เสียงแข็งๆใส่กันนะหรือว่าเป็นคู่ของคุณเขาฉะนั้นบางทีชอบดุชอบทำเสียงแข็งเกรี้ยวกราดใส่กันแบบอยากให้ความรักความสัมพันธ์ในคู่ในครอบครัวเป็นไปดังจิตดังใจ ที่คุณต้องการหรือคุณทั้งคู่ต้องการ หรือคู่ของคุณเขาส่งพลังงานนั้นมาก็ได้ที่แบบอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไปดังจิตดังใจที่คู่ของคุณเขาเธอคนนั้นต้องการ ถามว่าอย่างไรคำว่าอยากให้ได้ไปดังจิตดังใจนั้นก็คืออ่ะฉันจะให้เธอมาตอนนี้ หรือว่างานจะอย่างนี้ หรือว่าการเงินอย่างนี้ คือเหมือนควบคุมในรูปแบบนี้จึงทำให้บางครั้งมีข้อขัดแย้งเหมือน Five of Swords นะอ่ะมีปัญหากันนะถกเถียงกันนะมีความไม่เข้าใจนะคะ ถึงกระนั้นเนี่ยนะ Five of Pentacles พลังงานนะคะ สุดท้ายท้ายสุด Three of Wands นะคะ ท่านใดที่เข้ารับชมรับฟังพลังงานจะอึมครึมในรูปแบบนี้นะ ให้คุณปรับสมดุลพลังงานเลย เพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดพลังงานคุณจะพ่อแง่แม่งอนนะ ถ้าเป็นตัวคุณเงียบใส่ไปเลยแบบไม่ไหวแล้วเงียบปุ๊บตัดจบเงียบไม่คุยอ่ะคู่ของคุณเขานั้นก็จะ อ่ะเย็นปุ๊บก็จะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ หรือถ้าเป็นคู่คุณเขานั้นเขาเวียงมา หรือยังไงหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยหงุดหงิดเวียงใส่คู่ของคุณเขานั้นคู่ของคุณเขานั้นก็จะค่อยๆนะรอคุณใจเย็น คุณชาวราศีเมถุนใจเย็นนะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเข้ากลับเข้ามาพูดคุยมาเคลียร์มาคอเคลียร์มาทำความเข้าใจกับตัวคุณใช้เหตุใช้ผลเหมือนพลังงานSeven of Pentacles นะคะพูดคุยกันเพราะต้องบอกก่อนหลายท่านหลายพลังงานพูดคุยเคลียร์กันถึงเรื่องการเงิน การเงินในคู่ในครอบครัวจึงทำให้ถกกันเรื่องนี้ด้วย จึงทำให้ ขอโทษค่ะเป็นปัญหานิดหนึ่งแต่ถึงกระนั้นสุดท้ายท้ายสุด คุณจะเจรจาพูดคุยเคลียร์ถึงปัญหาต่างๆ ที่ไม่เข้าใจกันไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามแต่รวมถึงเรื่องการเงินที่พูดคุยกัน นะและไม่เข้าใจกันจะเข้าใจกันในที่สุด ขอโทษค่ะ เข้าใจกันในที่สุดนะคะ นะเนี่ย Three of Wands นะสุดท้ายท้ายสุดก็จะเข้าใจแล้วก็คลี่คลายไปในดีมากๆนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วพลังงานจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะอย่าให้ไพ่ดูเราคำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราฟ้าเปิดไพ่ให้แล้วหมายความว่าเป็น guideline คำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราและ guideline หมายความว่าสามารถแบบจูนใช้เนาะ อย่าให้ไพ่ดูเราก็คือเมื่อดูแล้วใกล้เคียงเนาะคู่เราเป็นหรือตัวเราเป็นเราก็ปรับสมดุลเนาะจะได้ไม่เป็นปัญหาสิ่งดีๆโชคดีดวงดีๆการเงินการงานจะได้พุ่งเข้ามาในคู่ในครอบครัวมีแต่เรื่องดีๆแต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีเดี๋ยวจะไปกันใหญ่เนาะช่องนี้เขาพูดมาใกล้เคียงนะคะเป็น guideline ก็คือ guideline ก็หมายความว่าแบบนี้แหละค่ะเปิดปุ๊บ แก้ไขสถานการณ์ได้เลยนะคะปรับใช้ได้เลยนะคำว่า guideline นะก็ต้องอธิบายในรูปแบบนี้สำหรับบางท่านที่อาจจะไม่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆ แล้วยังไม่เข้าใจฟ้าก็อธิบายนิดหนึ่งนะคะก็ขอให้ทุกคู่ทุกพลังงานทุกความสัมพันธ์ให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์มากๆนะคะถ้าเรามีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้วขอรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะนะถ้าอารมณ์พลังงานไม่ดีอึมครึมเดี๋ยวเราจะหาหนทางอื่นไม่ออกปัญหาเพียงเล็กน้อยเข้ามาก็จะหาไม่ออกโชคดีเข้ามาก็จะไม่ได้ด้วยจริงไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะก็ขอให้ปรับสมดุลพลังงานมีคู่ชีวิตดีก็นะดีต่อกันนะคะเพื่อที่จะได้มีพลังงานดีพลังงานบวกๆไปนะคะขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์มากๆนะคะ
ค่ะก็ครบแล้วนะคะฟ้าก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะคะแล้วก็ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดฟ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฟ้าก็อ่านให้ครบแล้วนะคะทั้งสถานะโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะท่านใดที่ต้องปรับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรับสมดุลพลังงานของตนเองนะคะก็ปรับดูนะคะเป็น guideline ให้แล้วนะก็ปรับเอาไปใช้ได้นะคะท่านใดที่ไม่เข้าใจว่าต้องปรับสมดุลพลังงานอย่างไรนะคะก็รับชมรับฟังช่องวิทยากรต่างๆนะที่ถูกจริตกับคุณนะคะนะปรับสมดุลพลังงานนะหรือบางท่านก็ง่ายๆเลยออกกำลังกายดูหนัง hang out กับเพื่อนหรือไปช้อปปิ้งหรืออะไรก็ตามแต่ที่ถูกจริตกับคุณเพื่อดึงพลังงานดีๆเข้ามาเราจะได้ เคลียร์สิ่งที่ ไม่ดีในจิตในใจไปนะคะพลังงานในดีพลังงานที่ดีภายในดีสู่ภายนอกดีก็จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาทั้งหน้าที่การงานการเงินกัลยาณมิตรดีคู่ชีวิตดีครอบครัวดีจริงไหมล่ะคะ นะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องให้ฟ้าด้วยนะคะฟ้ากลับขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ